พรหมวิหารสี่เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรล่ะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาถ้าพรหมวิหารสี่ของฆราวาสของโยมมันไม่มี มันไม่ครบอย่างความรักของหนุ่มสาวเนี่ยมันไม่ได้ความรักของพรหมวิหารสี่มันเป็นความเห็นแก่ตัวมันเกิดจากตัณหามันก็เลยมีปัญหาไงมันเกิดจากผลประโยชน์มันไม่ได้รักกันจริงหรอกลองขัดใจมันดูสิเดี๋ยวมึงตายไม่มีมันหลงไม่ใช่รักหลงยึดรักจริงไม่มีมารยามึงอย่าไปเชื่อมันลองมึงตายสิมันมีผัวใหม่โทษเขาก็ไม่ได้ไม่มีคนเลี้ยงเหงาความรักของหนุ่มสาวมันประกอบด้วยตัณหามันไม่เต็มพรหมวิหารสี่มันไม่ใช่เมตตาเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาความรักของพ่อแม่กับลูกก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่ก็ไม่มีอุเบกขาไม่ได้เต็มพรหมวิหารสี่มันก็เลยทุกข์กับลูกเวลาลูกทุกข์ก็ทุกข์อยู่ไม่เหมือนความรักของครูบาอาจารย์ของพระอริยเจ้าถ้ามีพรหมวิหารสี่ครบบริบูรณ์อย่างพระอรหันต์นะมันจะไม่ทุกข์ไงเพราะมีอุเบกขาเข้าใจไหมลูกทุกข์มันก็ธรรมดาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความรักจริงๆเนี่ยมันเป็นภาษาที่จริงเนี่ยมันแค่ยึดแค่หลงมึงรักมากเท่าไหร่มึงก็ยังทุกข์มากเท่านั้นแหละเพราะมึงก็จะห่วงมากห่วงมากเพราะฉะนั้นเราต้องตัดที่เราไม่ใช่ไปแก้ที่ใครแก้ที่ใจตัวเอง